สำหรับคลิปนี้สนับสนุน บริษัท เค เอ็น Inter บรรจุภัณฑ์รับผลิตกล่องลูกฟูก ท่านใดสนใจนะคะ ที่จะผลิตกล่องลูกฟูก ตัดตามไซส์ยังไงก็ถูกกว่า เข้าไปใน ไลน์ Official สอบถามรายละเอียดได้เลยตามด้านบนนี้นะคะ ค่ะ เรามาว่ากันในเรื่องของดวงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนของคุณเองเป็นดาวพฤหัสนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งของการพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสาร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย อย่าเก็บตัวนะคะ อย่านิ่ง อย่าเงียบนะ มันไม่ส่งผลดีกับดวงนะคะ ให้มีการติดต่อพูดคุยเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอะไรก็ตาม ในเรื่องของหนี้สินก็ตาม หรือในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินรถหรือผู้ใหญ่อะไรก็ตามนะคะ ที่เกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องในช่วงนี้นะคะ ให้พยายามพูดคุยเจรจาติดต่อประสานงานไว้นะคะ จะส่งผลดีกับดวงนะ การพูดคุยเจรจาในครั้งนี้มันอาจจะมีสะดุดติดขัดบ้างในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่า อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งบ้างในเรื่องของปัญหาหรือหนี้สินอะไรก็ตามอะนะคะ แต่แนะนำให้พูดคุยเจรจาจะดีที่สุดและส่งผลดีกับดวงนะคะ ในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ดาวการเงินที่คิดไว้ว่าจะมีเงินมาแก้ปัญหา หรือมีเงินมาลงทุนกับการทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ อันนี้พูดตรงๆนะคะ มันยังติดปัญหาอยู่ ดาวการเงินเห็นแล้วก็สะท้อนในเรื่องของปัญหาพอสมควรนะคะ อาจจะมีความพยายามในการหาเงิน นะคะ มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถามว่าหาเงินได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้ความพยายามสักนิดนึงเนาะในการพูดคุยเจรจานั่นแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีน คุณก็อย่านิ่งอย่าเงียบนะคะ จะส่งผลดีกับดวงมากกว่าที่จะเก็บตัวนะ ต่อมาในเรื่องของการงานค่ะ ดาวการงานก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน เอ่อ เรือนเดียว เรือนเดียวกับ เขาเรียกว่ามีดาวดวงเดียวกันดีกว่านะ ที่กุมอยู่นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ก็คือเป็นดาวพฤหัสเช่นเดียวกัน ดาวการงานก็มีเรื่องให้คิดให้ติดต่อให้ประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาอะไรก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุยและตัดสินใจ ในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับเพื่อนร่วมงาน กับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดหน่อยนะคะ ในเรื่องของงานนะ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งสติดีๆก่อนจะพูดนะคะ เพราะว่ามันมีดาวกระทบกระทั่งในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน และไปสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานอยู่ นะคะ ส่วนในเรื่องของ เอ่อ ดาวการงานไปแล้ว ดาวการเงินไปแล้วนะคะ ในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภเท่าที่เห็นเนี่ยมันไปตกในเรือนวินาศนะคะ วินาศเนี่ยมันหมายถึงอะไรลับๆก็ได้นะ หรือ อะไรลับๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนั่นแหละนะคะ โชคลาภมาจากตรงนั้น อาจจะเป็นเรื่องปัญหาของหนี้สิน จะเป็นปัญหาเรื่องของ อะไรที่บอกคนอื่นไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอันนี้แบบ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ไม่กล้าบอกอายุคนอื่น ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เออ โชคลาภก็อาจจะมาจากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ เพราะว่าเห็นโชคลาภมัน มันตกในเรือนวินาศ บางท่านก็อาจจะทายว่า เออ มันแย่ มันพัง มันเสียหายอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรลับๆที่เปิดเผยไม่ได้นั่นแหละนะ คือ มันเหมือนคุยไม่ได้อะนะคะ โชคลาภตรงนี้หรือได้ตัวเลขมาแล้วไม่สามารถบอกใครได้ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ โชคลาภมาจากตรงนั้นนะ เอ่อ ดาวสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็จะมี ดาวหมายเลขสาม นะคะ ดาวหมายเลขสาม ดาวหมายเลขแปด ที่เป็นเรื่องของโชคลาภสำหรับ เอ่อ ชาวลัคนาราศีมีนนะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ พอประมาณพอสมควรนะคะ พอประมาณพอสมควรนะ เอ่อ ดวงดาวที่เห็นขึ้นมาเนี่ย การแก้ปัญหามีค่อนข้างสูงในเดือนนี้นะคะ ก็อย่าไปท้อแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ดาวแก้ปัญหาในเรื่องของการเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นอุปสรรคมากไหม ก็ ก็ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าเราก็แก้ปัญหาไปได้นั่นแหละ โดยการใช้สติปัญญาของเรานะคะ ค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันมากไปน้อยไป อะไรที่ลดได้ก็ลดนะคะ อะไรที่มันควรจ่ายไม่ควรจ่ายอันเนี้ย อาจารย์เชื่อว่า ชาวลัคนาราศีมีนก็น่าจะทราบดีอะเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนเหมือนกันจากดวงนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็รัดกุมนิดนึง แล้วก็ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีมีนก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเดือนเมษายน ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในแต่ละเดือน สำหรับดวงของคุณเองนะคะ เป็นการวางแผนชีวิตให้กับคุณเองในแต่ละเดือน ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ